กลุ่ม Consumer finance คาดกำไรสุทธิฟื้นตัวต่อเนื่อง และคุณภาพสินทรัพย์ได้ผ่านจุดเลวร้ายที่สุดไปแล้ว เราเลือก TIDLOR เป็น Top Pick ของ Sector เราคาดว่าคุณภาพสินทรัพย์ของกลุ่ม Finance ได้ผ่านจุดเลวร้ายที่สุดไปแล้ว คาดว่าการไหลเข้าของ NPL และอัตราการตั้งสำรองจะลดลงในไตรมาส 4 เนื่องจากได้อานิสงส์จากการแจกเงินของ 10,000 บาท และจากความเข้มงวดในการนโยบายปล่อยสินเชื่อของบริษัท อัตราการเติบโตของสินเชื่อคาดว่าจะฟื้นตัวในไตรมาส 4 เนื่องจากบริษัทได้มีการผ่อนคลายนโยบายในการปล่อยสินเชื่อ และในปี 2025 ก็คาดว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อจะอยู่ในระดับปานกลางที่ประมาณ 7-15% เราคาดว่ากลุ่ม Consumer finance จะได้อานิสงส์จากการปรับลดลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบาย โดยคาดว่าต้นทุนทางด้านการเงินจะเริ่มลดลงในครึ่งปีหลังของปี 2025 ต่อเนื่องถึงปี 2026 สำหรับผลประกอบการไตรมาส 4 เราคาดว่ากำไรสุทธิจะเพิ่มขึ้นทั้ง Year on Year และก็ QOQ เป็นผลมาจากการที่อัตราการตั้งสำรองลดลง สินเชื่อฟื้นตัว เราเลือก TIDLOR เป็น Top Pick ของ Sector เนื่องจากเห็นว่า Valuation ถูกที่สุดใน Sector และมีอัตราการเติบโตของกำไรสุทธิอยู่ในเกณฑ์ดี
แอป InnovestX ใหม่กำเนิดจักรวาลใหม่แห่งการลงทุน ครบทุกเรื่องทั้งเครื่องมือ ข้อมูล เพื่อคว้าทุกโอกาสการลงทุนทั่วโลก ดาวน์โหลดเลยแอป InnovestX ใหม่